เป็นการออกแบบ ห้องนะครับ เป็นคาเฟ่แมวครับ หรือจะเอามาเป็น แนวคิดก็ได้นะครับ ก็จะมีบันไดรอบนะครับ บันไดรอบสำหรับเดินบนพื้นข้างบนครับ นี่เป็นโต๊ะนั่งเล่นนะครับ โต๊ะนั่งกับแมว นั่งกินอะไรกับแมวนะ เดี๋ยวให้ดูส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแมวจะ ดูส่วนของห้องน้ำแมว จะเจาะรูไว้นะครับ จะเจาะรูไว้เนี่ย เจาะรูขนาดเท่า สองคูณยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนนะ ขนาดเท่าตัวแมวเลย สามารถเข้าไปได้ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องกระจกหมดนะครับ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวจะหงายให้ดู ส่วนตรงนี้จะเป็นถัง ถังทรายแมวนะครับ สามถัง ส่วนตรงนี้จะเป็นถังขยะ แล้วก็มีสแตนให้ขึ้นนะ ขึ้นไว้นอนอะไรเล่นเหมือนสำหรับเบื่อคน โซนตรงนี้ก็จะเป็นประตู อันนี้เป็นประตูสไลด์นะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์เอาไว้สำหรับคนเข้าไปครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะ เพื่อความสะดวกสบายในการ ดูห้องน้ำเราไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะ ห้องน้ำเพราะเป็นของคนส่วนมากจะเน้นของสัตว์ ห้อง ห้องนี้ก็ออกแบบมาประมาณ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ เมตรยี่สิบนะ ห้องสำหรับแมวฟ้างเมตรยี่สิบ ห้องน้ำแมวนะ ฟ้างเมตรยี่สิบคูณ คูณสองเมตรสิบนะ ก็ผมว่ามันก็พอดีนะ มันไม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอย ดูก็ ก็โอเคดีครับ ให้ดูมุมมองมิติต่างๆ ส่วนโต๊ะนั่งนะ สำหรับนัดคนมาเลย นัดคนมาปาร์ตี้ที่บ้านเลย สำหรับคนรักหมารักแมวนะ นี่โซนของเครื่องเล่นตรงฝั่งนี้ที่ติดกำแพงนะ ผมยึดที่ เนี่ยความยาวอ่ะ ความยาวส่วนเนี้ย ความยาวส่วนเนี้ยเมตรหนึ่งคูณสามสิบเซนนะ สามสิบก็พอดีอ่ะ สวย ตรงนี้ยื่นออกมาสามสิบ ความยาวเมตรหนึ่งหมดเลย ให้ดู คอมมันรวนๆหน่อยนะ อันนี้ ทำให้เป็นวงพระจันทร์เลยสำหรับนอนกิ้งอะไรกันเต็มที่เลยกระโดดขึ้นมานี่ กระโดดขึ้นมานี่แล้วก็กระโดดเล่น กระโดดขึ้นมานี่ปุ๊บขึ้นกระโดดขึ้นข้างบนได้นะเดินข้างบน เสร็จวน วนมากระโดดลงมาสแตนล่างนี่จะวิ่งเป็น step เป็นหมุนอย่างนี้ครับ ขั้นหนึ่งขั้น ขั้นละประมาณ สามสิบเซนอะ ต่อขั้นอะ ก็กระโดดสบายไม่เจ็บ พอกระโดดมาถึง ขั้นนี้ก็สามารถกระโดดขึ้นมาเดินเล่นนี่ เดินเล่นกับ คนที่มานั่งเล่นกันได้ครับ ออกแบบคร่าวๆนะ อันนี้ชั้นแรกนะ เป็นบ้าน คือออกแบบ กับบ้านสามชั้นหรือสองชั้นอะไรครับ คือออกแบบที่ชั้นแรกอยู่ ตัวนี้เป็นโซนของชั้นแรก ตอนแรกว่าจะทำเจาะทะลุขึ้นไปชั้นบนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเยอะไป แค่นี้มันก็น่าจะหลายแสนแล้ว แค่ทำกับช่างยอดนะ